สวัสดีนะครับ ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเรา พบศิษยาภิบาลในเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ วันนี้เรามาดูในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าบทของพระธรรมสุดท้ายของบทเพลงสดุดี ซึ่งเป็นบททั้งห้านั้นจะเน้นเรื่องของการสรรเสริญพระเจ้าพระยาเวห์ถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำวันนี้นั่นเองเราก็จะมาดูนะครับ ผมตั้งหัวข้อว่าเป็นการดี เป็นการน่าชื่นใจ และเป็นการสมควรที่เราจะสรรเสริญพระยาเวห์นะสรรเสริญพระยาเวห์ก็คือฮาเลลูยานั่นเอง ให้เรามาดูผมแบ่งนะครับเหตุ เอ่อ มีเหตุผลที่เราทำไมจึงต้องสรรเสริญ ก็ปรากฏอยู่ในข้อที่ห้า บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราใหญ่ยิ่งและทรงฤทธานุภาพอุดม และความเข้าใจของพระองค์นั้นวัดไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นพระลักษณะนะครับ ที่พระคัมภีร์ได้เน้น ซึ่งเป็นพระลักษณะส่วนหนึ่งเท่านั้น ถึงความยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงนะครับ และรวมทั้งฤทธิเดชของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงกระทำการผ่าน และสติปัญญาของพระองค์ความเข้าใจของพระองค์นั้น มนุษย์ไม่สามารถที่จะใช้ความคิดของตัวเองจินตนาการวัดอธิบายและเข้าใจได้ทั้งหมด นั้นเป็นเหตุผลที่ว่าพระเจ้าจึงทรงกระทำอะไรบ้าง ผ่านทางความยิ่งใหญ่ ผ่านทางฤทธานุภาพและสติปัญญาของพระองค์มีอยู่สองทางด้วยกันที่พระคัมภีร์พูดถึงในที่นี้ ที่หนึ่งหนึ่งก็คือผ่านทางประเทศอิสราเอลและก็สองผ่านทางสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ที่พระองค์ทรงสร้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยพระคัมภีร์พูดเริ่มต้นด้วยข้อที่หนึ่งที่ดีมาก ผมอยากจะให้ข้อคิด เป็นการดีที่จะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของเราเป็นที่น่าชื่นใจและสมควรจะสรรเสริญพระองค์ เราสังเกตดูนะครับ พระคัมภีร์เน้นถึงสามการการด้วยกันคือการดี การน่าชื่นใจและการที่สมควร เป็นสิ่งที่หรือเป็นพึงสิ่งที่พึงควรกระทำ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาที่จะทำนะ แล้วก็นำความชื่นใจยินดีมาสู่นะพวกเรา คือการที่เราเองนะครับ สมควรที่จะสรรเสริญยกย่อง แล้วก็นมัสการพระเจ้าพระยาเวห์ของเรา ผมอยากให้ความรู้สึกอันนี้ วิญญาณจิตนี้ อารมณ์นี้ ความคิดความเข้าใจนี้ ความรู้นี้อยู่ในพวกเราทุกคน เพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันให้กับพวกเราว่าทำไมเราจึงต้องสรรเสริญ นมัสการยกย่องพระองค์นะครับ แล้วพระคัมภีร์พูดต่อนะครับ พูดถึงร้องเพลงสดุดี เราสามารถใช้เสียงเพลงของเราที่จะทำไมครับ แสดงออก นะครับยกย่องสรรเสริญพระเจ้า หลายคนอาจจะร้องเพลงไม่เพราะแต่พระเจ้าไม่ได้ดูที่ ความเพราะไม่เพราะแต่พระองค์ดูจากที่เราร้องจาก ใจที่อยู่มาจากภายในที่เราต้องการ แสดงออกต่อพระองค์ ในข้อที่เจ็ดจงดีดพิณเขาคู่สดุดีนะครับ แด่พระเจ้า พระคัมภีร์ไม่เพียงแต่บอกให้เราร้องเพลงแต่พระคัมภีร์ยังหนุนใจให้พวกเราใช้ความสามารถ ในด้านเครื่องดนตรีที่เรารู้บางคนอาจจะเก่งเปียโน ดิกีตาร์พิณ นะทรัมทรัมเป็ต นะครับออร์แกนหรืออื่นๆ หรือบางคนนี้นะครับไม่เก่ง ไม่สามารถทำได้ก็ไม่เป็นไรพระเจ้าไม่ได้ดูแต่ถ้าเราเองมีพระเจ้าให้เราควรใช้สิ่งเหล่านั้นที่พระเจ้าให้ ความรู้ความสามารถด้านอื่นๆในการที่จะทำ นะครับเพื่อ ยกย่องสรรเสริญและนมัสการพระองค์ อันนั้นเป็นข้อคิดนำไปใช้ ในที่นี้นะครับพระเจ้าสิ่งที่เราเองควร นมัสการสรรเสริญยกย่องพระเจ้า เพราะทำแก่อิสราเอลและทำในสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ที่พระองค์ทรงสร้าง นะครับอย่างเช่นตั้งแต่ข้อที่สิบ ข้อสี่ถึงสิบเอ็ด สิบห้าถึงสิบแปดพระองค์ทรงนับจำนวนดาวทรงตั้งชื่อมันทรงค้ำจุนทรงเหวี่ยงคนอธรรมทรงคุมฟ้าสวรรค์เตรียมฝนทำให้หญ้างอกประทานอาหารและประทานพระดำรัส ทั้งหมดเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้ากระทำกับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ที่พระเจ้าสร้างหมายความว่าอย่างไร เราสามารถสรรเสริญขอบคุณยกย่องพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้ากระทำเพื่ออิสราเอล คือทำเพื่อเรา มีอะไรบ้างครับที่พระเจ้าทำเพื่อเรา ทำในชีวิตของเรา ที่เราจะตอบสนองโดยการยกย่องสรรเสริญและนมัสการพระองค์ผมเองสรรเสริญขอบคุณและยกย่องพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ทรงเลือกผม ให้มารู้จักรับความรอด ในพระเยซูคริสต์โดยผ่านทางความเชื่อและยังให้เกียรติผมในการไล่ปฏิบัติรับใช้พระองค์และพี่น้องมีอะไรครับ ที่เราจะ สามารถแสดงออก ในสิ่งที่พระเจ้าทำและสิ่งประการที่สองเราสามารถที่จะยกย่องสรรเสริญพระเจ้าจากสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างอย่างเช่น ดอกไม้ที่สวยงามภูเขา ที่ทำไมครับ ที่สูงใหญ่แข็งแกร่ง ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล จำนวนดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าจำนวนที่มากมายมหาศาลเหมือนเม็ดทรายและ ต้นไม้ป่าเขาลำเนาไพร ลำน้ำแม่น้ำทั้งหมดเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นฝีพระหัตถ์ ที่พระเจ้าได้ทรงสร้าง เราสามารถที่จะยกย่องสรรเสริญ และนมัสการพระองค์ในสิ่งเหล่านั้นได้ นะครับ อันนั้นเป็นข้อคิดที่จะนำไปใช้นะครับ ให้เรามาดูผมเองดูนะครับในข้อสอง พระยาเวห์ทรงบูรณะเยรูซาเล็มทรงรวบรวมอิสราเอลทรงรักษาคนที่ใจแตกสลายทรงพันแผล ให้เขาทั้งนี้เพราะว่า ช่วงเวลานั้นอิสราเอลอาจจะกลับมาจากสภาพของการเป็นเชลยเขาเองกลับมาในจำนวนที่น้อยกระจัดกระจายทยอยกันมาแต่พระเจ้า เยรูซาเล็มถูกทำลายวิหารถูกทำลาย นั้นความรู้สึกของพวกยิวนะจึงขอบคุณพระเจ้ามาหลังจากที่เยรูซาเล็มวิหารนั้นถูกบูรณะสร้างขึ้นมาใหม่และพระเจ้าก็รวบรวมคนยิวให้กลับมารวมกันอีก นะครับและ ทรงรักษาหัวใจที่แตกสลายเนื่องจากที่ คนยิวสูญเสียวิหาร กำแพงเมืองถูกทำลายบ้านเมืองถูกเผา และประชาชน นะครับพี่น้องของเขาถูกฆ่าตายสิ่งเหล่านี้ยังอยู่ในใจ ของเขาและพระเจ้านั้นไม่เพียงแต่รื้อฟื้น นะครับวิหารและกำแพงสิ่งที่เป็นของฝ่ายวัตถุแต่พระองค์ยังรื้อฟื้นใจ นะครับที่แตกสลายหัวใจที่ชอกช้ำหัวใจที่บาดเจ็บหัวใจที่ ทำไมครับ ทุกข์ นะพระเจ้า ทอดพระเนตรและพระองค์เข้าใจพระองค์จะช่วยเรา ในอีกภาพหนึ่งที่เราได้เห็นนั้นพระเจ้านั้น นะเมื่อเรากลับมาหาพระองค์พระเจ้าจะรื้อฟื้น นะความต้องการของเรา ครอบครัวของเรา การงานของเรา ชีวิตของเรา จิตใจของเราอารมณ์ของเรา วิญญาณจิตของเราและอื่นๆอีกมากมาย พระเจ้าทรงฤทธิ์อำนาจ ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงทำไมครับ สามารถที่จะทำ และรื้อฟื้นพวกเราให้กลับคืนดีมาใหม่เหมือนเดิมได้ เรามีอะไรบ้างครับในชีวิตที่เราต้องการให้พระเจ้ารื้อและฟื้น และสร้างใหม่ เราอธิษฐานบอกกับพระองค์ นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรเราถ้อยคำของพระองค์วันนี้ พระวจนะของพระองค์ และบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากพระธรรมสดุดี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนี้